นี่คือบรรยากาศค่ะของคอนเสิร์ตนะคะในงาน HUA HIN JAZZ FESTIVAL สองพันสิบ ค่ะ บนเวทีตอนนี้ที่กำลังร้องอยู่นะคะ ก็เป็นวง Incognito ค่ะ ที่เราเคยได้สัมภาษณ์มาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ แต่วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับกูรูทางด้านของเพลงแจ๊สกันบ้างค่ะว่าเพลงแจ๊สจริง ๆ แล้ว และการจัดงานในครั้งนี้นะคะเขามาเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้าง แล้วก็เพลงแจ๊สของผู้ที่รู้จริงเนี่ยเขามีคำจำกัดความว่าอะไรค่ะ
คำนิยามของแจ๊สแจ๊สเป็นดนตรีที่ผสมผสานกันนะครับ ระหว่างวัฒนธรรมสองกระแสคือยุโรปคือคนขาว กับวัฒนธรรมของคนแอฟริกันคือคนดำซึ่งไปเกิดที่สหรัฐอเมริกา และใช้เวลาหลายๆร้อยปีกว่าจะตกผลึกขึ้นมาเป็นดนตรีแจ๊สก่อนแจ๊สอาจจะมีดนตรีบลูส์มีแร็กไทม์นะครับและแจ๊สก็ถือว่าเป็นต้นทางของการทำงานสร้างสรรค์ทั้งปวง โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความสำคัญแก่ดนตรี improvisation และก็การให้ความสำคัญแก่การสื่อสารระหว่างดนตรีบนเวที การสื่อสารระหว่างนักดนตรีกับผู้ชม การสื่อสารของคนในสังคมแจ๊สเป็นเรื่องของ community ครับ
นั่นคือคำนิยามของคำว่าแจ๊สของอนันต์ลือประดิษฐ์กูรูแจ๊สและคอลัมนิสต์ดนตรีชื่อดัง ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ใส่ใจกับการผลักดันวงดนตรีแจ๊สบ้านเราให้แข็งแรงขึ้น จากประสบการณ์ของเขากับการสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งแจ๊สหัวหินมาถึง เก้า ปีเต็ม เขามีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดงานดนตรีแจ๊สริมหาดกันบ้างไปฟังกันค่ะ
ติดตามมา เก้า ปีติดต่อกัน อย่าอย่าแค่เปรียบเทียบแค่ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วในแง่ของปรากฏการณ์เนี่ยก็มีความพยายามของผู้จัดงานที่ทำให้มันดีขึ้น แต่ในแง่ของโครงสร้างแล้วเข้าใจว่า HUA HIN JAZZ FESTIVAL ยังมีการเติบโตที่ค่อนข้างจำกัดหรือมีเพดานอยู่ เนื่องจากว่าโดยนโยบายของผู้ที่มีส่วนในการกำหนดให้เกิดงานนี้ขึ้นมานั้นยังค่อนข้างจะมองงานนี้เป็นลักษณะงานอีเวนต์มากกว่าเป็นงานศิลปวัฒนธรรม เมื่อเป็นงานเมื่อมองว่าเป็นงานศิลปะวัฒเมื่อมองว่าเป็นงานอีเวนต์ไม่ใช่งานศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็จะทำให้การทำ HUA HIN แจ๊สเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักแค่ในระดับที่เป็นคนไทยชาวไทยโดยทั่วไปที่มาดูงาน หวังว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมาดูดนตรีมาดื่มเครื่องดื่มมาพูดคุยกันที่นี่มากกว่านะครับแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็น International Jazz Festival เนี่ยจริงๆแล้วก็ควรจะมีการสนับสนุนมีการวางนโยบายที่ชัดเจนกว่านี้ เพราะเราต้องการที่จะให้เทศกาล HUA HIN แจ๊สปักธงบนแผนที่โลกให้ได้
นี่คืออีกหนึ่งเสียงที่มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนให้ศิลปินแจ๊สของไทย รวมถึงเทศกาล HUA HIN JAZZ FESTIVAL เป็นที่รู้จัก และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่ Mango TV ได้ทราบมาว่าจะมีการเตรียมงานและจะโปรโมทแจ๊สหัวหินในปีต่อๆไป ให้พร้อมและมากกว่าปีนี้อย่างที่เราเคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน ส่วนคอเพลงแจ๊สที่มาในงานเขาจะสนุกและรู้สึกยังไงกับงานปีนี้บ้างไปฟังกันค่ะ
มาที่ไรก็ประทับใจก็คือมีทะเลมีชาวแจ๊ส เอ่อแล้วก็มีความสนุกสนานเหมือนทุกครั้งที่มาทุกปีอะครับ
ปีนี้คึกคักมากครับ เพราะว่าเอ่อมีวงจากต่างประเทศอย่าง Incognito ที่กำลังเล่นอยู่นี่สุดยอดแล้วด้วยบรรยากาศน่าจะมีการพัฒนาขึ้นจากจากคราวก่อนๆนะครับ แต่ว่าก็มีมีเสน่ห์เหมือนกันทุกครั้งอะนะครับ
สนุกมากค่ะ สนุกกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะของแจ๊สริมหาด HUA HIN ในปีนี้ค่ะ แต่สำหรับปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมกันบ้างก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ดวงใจ สุธาไทยารักษ์ Mango TV รายงาน